ค่ะมาถึงเมืองแล้วนะคะ มาถึงเมืองแทมป้าแล้วนะคะ ตอนนี้ก็ประมาณห้าโมงยี่สิบเอ็ดนาทีนาทีนะคะ แต่ว่ายังบ่ทันถึงบ้านค่ะพี่น้องมาเข้ามาในเมืองแล้วนะคะ เข้ากำลังขึ้นทางด่วนอยู่นะคะ แต่ว่าจะไปจอดช้อปปิ้งก่อน เพราะว่าต้องไปซื้ออาหารซื้อเสบียงเข้าบ้านก่อนที่จะเข้าบ้าน เพราะว่าขี้เกียจกลับมาอีก มันเหนื่อยก็เลย เพราะว่าพอพอดีอันซูเปอร์มาร์เก็ตมันอยู่ทางอันทางเขาทางทางลงก่อนเข้าบ้านพี่น้อง เดี๋ยวต้องไปหาซื้อ เอาหงอาหารไปพวกนมพวกอะไรพวกอะไรพวกนี้เนาะไปแต่เตรียมไปกินเพราะว่ามาอยู่นี่อาทิตย์หนึ่งนะคะ เดี๋ยวไปถึงบ้านนะคะ จะพาไลฟ์สดดูดูอ่าสวนตื่นเต้นมากเลยไม่ตื่นเต้นอะไรอยากดูสวน คิดถึงสวนมากเลย นี่ค่ะ ตอนนี้กำลังขึ้นทางด่วนอยู่ค่ะพี่น้อง โอเค ถึงทางลงแล้ว
Six hours.
ถึงทางลงเข้าบ้านแล้วนะคะ ก็ตรงข้างๆ ข้างหน้านี้ก็จะเป็นสนามบินนะคะ เราออกจากบ้านตอนสิบโมงนะคะสิบโมง เช้าพี่น้อง
Oh man, that palm is gone, man.
ว้าว the palm is dead ตอนนี้ก็ห้าโมงนะคะห้าโมงยี่สิบสามนาที โอ้โห มันเป็นช่วง rush hours รถติดนะคะ เพราะว่ามันคนเขากำลังเลิกงานพอดีช่วงห้าโมงแล้วก็เย็นวันศุกร์
Home sweet home.
Home Sweet Home แล้วก็มันเป็นวัน holiday นะคะ เป็นวันแรงงานวันจันทร์ก็จะเป็นวันแรงงาน แล้วคนเขาก็หยุดนะคะสามวันนะคะ รถมันก็เลยติดเนี่ย คนเลิกงานด้วย เพราะว่าถนนเส้นนี้มันจะไปที่เซนต์พีทนะคะเซนต์พีเตอร์เบิร์กคนเขาต้องใช้ถนนเส้นนี้มันก็เลย รถมันจะติดนะคะ นี่ค่ะเมืองใหญ่นะคะ อันนี้คือแทมป้านะคะ มาถึงแทมป้าเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่แหละมาอยู่เมืองใหญ่มันก็อย่างนี้แหละ เมืองมันก็ถนนหนทางมันก็รถติดเนาะจากเมืองเล็กๆชายทะเลย้ายมาอยู่เมืองใหญ่ ๆ อย่างนี้เราก็ต้องทำใจเนาะเพราะว่า เราตัดสินใจมาอยู่เมืองใหญ่แล้ว เราต้องทำใจมาเราอีกอย่างมันก็บ่เป็นหยังพี่น้องเพราะว่าปลดเกษียณแล้วเราไม่ต้องมาอ่าตื่นเช้าขับรถไปทำงาน เพราะว่าเราไม่ต้องไปอ่าต่อสู้กับผู้คนช่วงเช้าๆพี่น้อง เพราะว่าเราปลดเกษียณกันแล้ว คือปูนะปลดเกษียณแต่ว่าสามียังไม่ปลด สามีจะปลดอีกสองอาทิตย์ก็จะปลดเกษียณแล้วอ่านี่ดูนะนี่แม่เนี่ยเมืองแทมป้านะคะ Oh, come on, man. Come on, man.
You gonna stop in Publix, right?
Yeah, the U P S store is right across the street from it.
Oh, I think it's a Aldi, right? It's the same size and Aldi.
I think I think it's it's either in there or it's the one after that. You take a right on Sheldon.
Let let me let me see. Maybe they have it somewhere here. This uh, location here.
Well, let me just do this.
เดี๋ยวเราจะไปส่งส่งจดหมาย ที่ยู
U P S store nearby.
พี เอสก่อน ก่อนที่จะไปช้อปปิ้งกัน
Okay, here's what I found.
Here's where I found
one point three miles.
Poetry Mouse. เด็กนักเรียนก็เลิกงานโลกโรงเรียนนี่พี่น้องรถมันก็เลยเริ่มแบบเยอะ โอ้ย แดดจ้าค่ะพี่น้องจ้ามื้อนี้แดดจ้า แดดจ้า
Four minutes.
Four minutes.
Starting route to the U P S store. Head west on West Hillsborough Avenue.
That's what we're doing. We're heading west.
So it's further, right? We have to go further, right?
Yes. It's only one point two miles from here. So there's one before that, before Sheldon Road.
คำว่า further นี่หมายถึงว่าต้องไปต้องต้องไปข้างหน้านะคะ further นี่หมายถึงข้างหน้านะคะ Further.
In one point one miles, turn right into the parking lot.
Oh, one point one miles. Probably this one, Daddy.
No, we're not. That's not a mile yet, honey.
Oh yeah. โอ้นี่ Pollo Supo
Oh.
Pollo Supremo อันนี้ <laughs> เมื่อกี้เป็นร้านขายไก่ของคนสเปนนี่
<laughs>
อันนี้นะคะเป็นร้านซูเปอร์มาร์เก็ตของคนสเปนิชนะคะ Bravo Supermarket ของนี่มาจากแถวละตินอเมริกาแถวโน้นน่ะมีแต่ของแบบว่า เพราะว่า
Used to go to this place with Hutch, the Wing House.
Where here?
Yeah, the Wing House right here. We used to go.
That's a thirty years ago, right?
Yeah.
It's still around, huh?
Still there.
It's still there. Probably must be very good. That's why I stay here long time. Probably this area. โอ้ ต้องทำใจเรามาอยู่ขับรถในเมืองใหญ่ๆเนี่ยเราต้องทำใจ เดี๋ยวคนจะเลี้ยวเดี๋ยวไม่เลี้ยวเดี๋ยวเลี้ยวจะเลี้ยวตัดสินใจจะเลี้ยวไม่เลี้ยว โอ้
Point four. It's up here on the right.
Standish Bend Drive.
That street.
That's what it say.
Go, go, girl. Oh my God, love the weather.
Let's go. This will be easy.
The weather is so nice today.
It's hot as hell out there, though, honey.
Ah, it's okay. I don't mind about the hot. I, I like hot. I rather like hot than cold weather. You know what I mean, bro? I don't like cold weather. That's why I love Iceland. Oh my God, Popeyes. I love Popeyes.
<laughs>
Louisiana Kitchen. Louisiana chicken. Oh, that's my favorite. My favorite.
nine hundred feet.
nine hundred feet. Oh, what are you doing, man? Why you stop it? What the heck going on there?
I don't know.
El Cabino. This is um a Spanish restaurant over here.
six hundred feet. Then the shop.
Oh,
Turn right into the parking lot.
over there, Daddy.
Yeah, there it is.
I told you it's the same parking lot and Aldi. โอเค เขาจะมาที่ อันนี้ Aldi นะคะ มันจะเป็นร้านซูเปอร์มาร์เก็ตของคนเยอรมันนะคะ
You've entered the parking lot for your destination.
การมาช้อปปิ้งที่นี่นะคะ ต้องมีเงิน ยี่สิบห้า เซนต์นะคะ เพื่อจะไปอ่าหยอดเอารถเข็นช้อปปิ้งนะคะ เพราะว่าร้านซูเปอร์มาร์เก็ตตรงนี้นะคะ เขาจะไม่มีถุงให้นะคะ ถ้าคุณอยากได้ถุงคุณต้องจ่าย หนึ่ง ดอลลาร์ต่อถุงนะคะ ฉะนั้นคุณต้องมีเงินเหรียญนะคะ มาหยอดทุกคนใช้อ่ารถ shopping cart นี่ฮะต้องต้องเอามาจอดเข้าที่ ไม่งั้นจะไม่ได้เงินคืนนะคะ เห็นไหมมันจอดเป็นระบงระเบียบ
What was it?
ฮะ I just saw it.
I know. I can't see it now.